ผมคงจะพูดได้คำเดียวจากใจเลยลึกๆเลยนะครับก็ผมรักน้าค่อม เอาง่ายๆครับว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะผมนะครับก็ ทั้งครอบครัวของพ่อค่อมด้วยแล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะครับที่รักในตัวน้าค่อมนะครับในขณะนี้ที่น้าค่อมจากไปนะครับก็ ผมพูดได้เลยว่าก็ต้องมีการโศกเศร้านะครับแล้วก็สูญเสียนะครับ คนที่เก่งนะฮะในวงการตลกนะครับอย่างพ่อค่อมก็เป็นครูบาอาจารย์นะฮะสอนผมมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าผมเคยได้เข้าไปอยู่ในคณะชวนชื่นด้วยนะครับผมนะพ่อค่อมก็จะมีวิธีการเล่นและสอนผมในหลายๆอย่างนะครับทุกคนที่ทำงานร่วมกับน้าค่อมมาพูดได้คำเดียวว่าเสียดายครับในความเก่งของน้าค่อมแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับผมณที่นี้
คำสอนไหนของน้าค่อมที่เรายังใช้จนถึงทุกวันนี้และอีกต่อไป
คำสอนคืออย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาครับเพราะน้าค่อมเนี่ยเป็นคนขยันมากด้วยส่วนตัวแกเองแล้วเนี่ยแกเป็นคนที่ไม่ฟู่ฟ่าไม่สิ้นเปลือง น้าค่อมเนี่ยนิสัยส่วนตัวของแกเนี่ยแกเป็นคนถ้าคนจะสนิทกับแกหรือว่ารู้จักในตัวตนของแกจริงๆเนี่ยแกเป็นคนที่ประหยัดชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปกองมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่รถเล็กรถใหญ่คือแกชอบหมดรถยนต์เนี่ยก็ มีไว้ที่เดินทางไกลๆแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย พูดถึงแกหมาหอนเลย
แกอาจจะมาหาไง
แก อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้อาจจะไม่ใช่แก <chuckles> โอ้โฮขอโทษครับพ่อ <chuckles>
ก็คือเรารักน้าค่อมเหมือนพ่อเลย
รักน้าค่อมเหมือนพ่อครับเพราะว่า ตอนนั้นพ่อค่อมเนี่ยเป็นคนไปบอกพี่จิ้ม เป็นคนไปบอกพี่จิ้มชวนชื่นว่าให้ผมเนี่ยเข้าไปลองเล่นดูตอนนั้นมันเป็นเจนใหม่ของชวนชื่นครับก็จะมีแม็กแล้วก็มีแจ๊สนะครับ
อืมแล้วเรามีความประทับใจอะไรกับน้าค่อมไหมที่แบบอยากบอกแฟนๆทุกคนอะไรเงี้ยแบบบอกต่อให้แฟนๆได้ฟังกัน
ผมคงจะพูดได้คำเดียวจากใจเลยลึกๆเลยนะครับก็ผมรักน้าค่อมนะครับแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของพ่อไปสู่สุคติ นะครับ สิ่งใดที่ผมได้ล่วงเกินใน วาจาในการเล่นแล้วก็ในความคิดต่างๆให้พ่ออโหสิกรรมให้ลูกด้วยนะครับผม
อ่ะ
คือถ้าอยากจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายน้าค่อมนะครับก็ ผมอยากจะบอกว่าผมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณพ่อ นะครับตั้งแต่น้องไอซ์แล้วก็ครอบครัวแล้วก็หลาน นะครับแล้วก็แม่ด้วยนะครับ ตอนนี้คุณแม่ต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังโดยที่ไม่มีคุณพ่อแล้ว นะครับก็ให้ครอบครัวของพ่อสู้ๆนะครับผมทำได้เพียงแค่เป็นกำลังใจให้ครับ